อ่าต่อไปกีบที่สาม กีบที่สาม กีบที่สามแล้วให้เสมอกันลูกให้เสมอกันเออให้เสมอกัน อ่าพันลวดอ้าวพันลวดให้แน่นมิตาพันลวดให้แน่น พันลวดให้แน่น
อืม
อ่า สามแล้วอันนี้ในกรณีทำดอกใหญ่ๆนะลูกนะ อ่า เอาห้าเอาไปอันที่สี่ หนูต้องรักษาระดับปลายของมันให้เท่ากันด้วยนะอ่าจีตรงนี้สำคัญรักษาปลาย ครั้งนี้ตัดลวดสั้นไปไม่เป็นไรครั้งต่อไปเราฝึกให้ยาวขึ้น
อืม
ไปเท่าไหร่แล้วลูกกีบสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ กีบสุดท้ายแล้ว
ไม่ไหว
อ่า อันนี้คือด้านใน อันนี้เราถือว่าเป็นเหมือนกับเกสรเป็นด้านในนะลูกนะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราเอาสีชมพู อ่าทีนี้จับอันนั้นแหละจับรวมกันจับผูกอีกทีหนึ่งเอาให้แน่นไว้เป็นตัวด้านใน
แต่แบบนี้
อ่าเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาด้านนอกมาพันอีกทีหนึ่ง
จับให้มันเป็นเออ
ให้ลวดไฟแบบตั้งฉากนะลูกนะเออ ลวดให้อยู่ในแนวเดียวกัน